สมมุติว่าเราพร้อมจะเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราถึงเวลาเรียนแล้วเราก็ไปที่ตารางเรียนของเราเนาะเราก็กดจอยเข้าร่วมได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นมุมมองของคุณครูนะครับก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนเนี่ยเราอาจจะต้องมาเช็คมุมกล้องอะไรนิดหน่อยนะครับเช็คไมค์เช็คเสียงนะครับหรืออาจจะเปลี่ยน background ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเปลี่ยนตรงนี้เลือกได้เลยว่าจะเอาอันไหนมันก็จะมีกด add new ด้วยนะครับผมสำหรับรูปภาพที่เราจะเพิ่มเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้นิดหนึ่งอ่าเราสามารถปรับเปลี่ยนกล้องอ่าเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนไมค์เช็คว่าเอากล้องเราพร้อมไม่พร้อมเอากล้องหน้ากล้องหลังกล้องต่อ ยู เอส บี แยกไมค์เสริมก็ว่ากันไปนะครับผมเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดจอยได้เลยนะครับผมเมื่อเราเข้ามาถึงห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับในมุมมองของนักเรียนอ่ามันจะมีเตือนขึ้นมาเยอะมากๆนะครับว่าให้เข้าเรียนได้แล้วมีปุ่มตรงนี้นะครับมีตรงนี้กดได้มีตรงนี้ให้เห็นนะครับในหน้า Calendar ก็จะมีขึ้นบอกว่ามีการเรียนอยู่นะครับนักเรียนมีหลายปุ่มมากในการกดจอยอ่ะผมกดจอยเข้ามา กดเข้ามาปุ๊บปิดไมค์ก่อนนะครับผมอ่าตอนนี้ในห้องเรียนผมเนี่ยผมตั้งกติกาไว้ว่าใครจะเข้าห้องเรียนเนี่ยให้มารอหน้าห้องก่อนนะครับอันเนี้ยเพื่อป้องกันในกรณีที่เด็กๆเข้ามาในห้องเรียนก่อนนะครับผมเราอาจจะขอให้คุณครูเนี่ยเข้ามาเปิดห้องนะครับเมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเรากด accept ได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีหลายคนนะครับมันจะขึ้นตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็กดข้างบนนะครับ admit all นะครับผมกดรับนายเจมส์เข้าห้องก่อนนะครับผม
ครับผม
ในห้องเรียนนี้อาจจะมีนายอเล็กซ์เวเบอร์ด้วยนะครับที่ยังไม่ได้เข้าห้องเรียนเราอาจจะกดโทรตามนะครับมันจะไปเด้งในโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่ที่อเล็กซ์ใช้นะครับผมหรือว่าหรือว่าเราไปที่ Microsoft Teams ของเรานะครับไปตรงนี้เราพิมพ์ตอบไปเลยว่า at นะครับ at แล้วก็ at ชื่อห้องนะครับชื่อห้องอ่าเริ่มเรียนแล้วแบบนี้แล้วมันจะไปเด้งเป็น notification นะครับผมบนมือถือของนักเรียนเหมือนมีคนทักเรามา add mention เรามาเนาะทุกคนที่อยู่ในทีมเนี่ยจะได้รับ notification อันนี้เนาะว่าเริ่มเรียนแล้วนะครับให้เข้ามาเรียนได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีนักเรียนพิเศษที่เพิ่งย้ายเข้ามาแล้วยังไม่ได้เข้าห้องเรียนของเราเนี่ย เราก็อาจจะพิมพ์ชื่อของเขานะครับ พิมพ์ชื่อของเขาไปนะครับ ปุ่มจุดสามจุดตรงนี้ มันจะมีปุ่ม Record นะครับ ปุ่ม Start Record ปุ่มนี้เลย อ่า ปุ่มนี้ใครกดได้บ้างนะครับผม โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ไปแก้อะไรมันเนี่ย ทุกคนในห้องนี้จะกดได้นะครับ เพราะว่าทุกคนจะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมจะเห็นว่า ตอนนี้ผมแยกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากคลิปวิดีโอก่อนหน้าที่สอนเรื่องของการตั้งค่าเนาะ Meeting Option ว่าใครเป็น Meeting ใครเป็น Presenter ใครเป็น Attendee นะครับ ในห้องเนี้ยจะมีเฉพาะ Presenter เท่านั้นนะครับ ที่กดกดตัว Record ได้นะครับผมก็เราก็กด Record เอาไว้เลย รอจนมันขึ้นสีแดงนะครับ มันจะเริ่มอัดอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าอ่าตอนนี้มันกำลังอัดอยู่นะนะครับผมก็เมื่อเราเปิดห้องเรียบร้อยแล้วก็ทำการสอนได้เลยนะครับผม